เผยมูลค่าชุดไทยศิวิไลที่ศรีริต้าใส่ทำบุญในวันเกิดค่ะ ต้องบอกอายุครบ สี่สิบเอ็ด ปีไปหมาดๆนางเอกสาวลูกครึ่งศรีริต้าเจนเซนค่ะสำหรับเจ้าตัวแล้วเป็นภรรยาคนสวยของหนุ่มกรณรงค์เดชทายาทตระกูลดังที่มีธุรกิจ แล้วก็ลูกชายสุดที่หล่ออย่างน้องกวิน กับล่าสุดนี้นะคะ หลายคนเองค่ะ คงจะได้เห็นโมเมนต์การควงแขนไปเข้าวัดทำบุญกัน ที่วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหาร เป็นสิริมงคลแก่ชีวิตค่ะ โดยงานนี้ทางด้านของศรีริต้าถูกจับตามองคือเป็นชุดไทยที่เธอใส่ สีขาวงดงามสะอาดตาจากแบรนด์ดังก็คือ Final เป็นชุดไทยที่แสนสุดแสนจะวิจิตรค่ะ ใช้ชื่อว่าชุดไทยศิวิไล หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ที่มีดีเทลลวดลายสุดประณีต ทั้งนี้พี่ปาเองทางเจ้าของแบรนด์ก็เผยว่าชุดที่เธอใส่นั้นมูลค่าในครั้งนี้ก็อยู่ที่ ห้าแสน บาทนั่นเองแหละค่ะ โอ้โห ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยจริงๆค่ะ